สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ อยู่ในช่องทัดเกษตรอินดี้นะครับ ทำเกษตรให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ วันนี้ก็เข้าสวนอีกเหมือนเดิมนะครับ มาทำที่ไล่แมลงนะครับ แล้วก็มารดน้ำ นี่เป็นต้นองุ่นนะครับ เพิ่งปลูกไปได้ 2 วัน แล้วก็ในการราดรดผมก็จะใช้น้ำหมักนะครับ แล้วก็เพิ่มจากน้ำหมักก็คือเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่ครับ ก็กำลังเติมน้ำเนาะ รู้สึกว่ามันจะขยายกิ่งก้านใบได้เร็วมากนะครับ ได้เร็วมาก อันนี้ก็แมลงเนาะ แมลงมากัด แล้วก็มันก็กำลังทยอยขึ้นมาอีกนะครับ ก็ทำแบบอินทรีย์ 100% นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบผสมผสานให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ